อยนั้นแล้วมาก็ห้ามร้อง
ไม่เอาหรอก
ไป
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำหน้าอย่าง
อืม
หนูทำเฉยๆหนูความหาลัย
เออ เดี๋ยวพี่ทำหน้าอย่างนี้อีกอะไอ้ตัวเอ็ม
อืมไปปั่นจักรยาน
มาจักรยานไป
โอ้โหฉันขี้
ไป บอกแม่มาเก็บ เร็วๆนู่นมาเก็บ เอออีเทียน เร็วๆไอ้อ้วนไปเอาถุงมาเก็บอื้อไอเทียน
เดี๋ยวก็ฉี่
ฉี่ด้วย อื้อด้วย
เติมน้ำมันให้หน่อย
เติมเลย ไป เต็มถังละยี่สิบบาท
อือหือ
นู่น ไอ้อ้วนไปชี้หลักฐาน ไอ้เทียนถี่อื้อตรงไหน
เอ้ย
เร็วไปชี้หลักฐานให้แม่ โมไปเร็ว
อีกไปเลย
โมไปชี้หลักฐานเร็วๆนู่น
นี่
นู่นเลยหน้าบ้านเขานู่นน่ะ ไอ้อ้วนไปชี้เร็วๆ
นี่ไงเจอแล้ว
นั่นแหละ น้องบอกว่า น้องบอกว่าไอ้เทียนอะฉี่ไม่ได้ เพราะมันโดนตัดกระเจียว <laughs> อ๋อไม่ตัดโดนโดนตัดกระเจียวมามันบอกเงี้ย
เติมมันอีก
ก็จะเจียวอะไรตัดนม
เออ น้องไม่รู้เรื่องเลย
หนูก็
เติมมันให้อีก
ตั้งแต่เด็กหนูก็คิดว่ามันคือกระเจียว
นมมัน ไอเทียนมันเป็นตัวผู้หญิงตัวเมีย
เนาะ
ไม่ใช่ตัวผู้ มันไม่มีกระเจียว เข้าใจไหมเนี่ย
ป้าเมงเติม
มีแต่
ครับ
น้ำมันให้หน่อย
หาง
อืม
เติมน้ำมันให้หน่อย ไม่ใช่ใช้เติมน้ำมันตรงนี้
เอา เอาก็เติมแล้วไปเร็ว แข่งกันหนึ่ง
ไปเลย
สอง เอ้ยชนระวังชนกันไอ้อ้วน ไอ้อ้วนระวังชนน้อง
น้องหมาหมา
ระวังรถข้างหลัง
เฮ้ยยังโคตรพีคเลย
ระวังรถข้างหลัง
เฮ้ย
ขาวหัวข้าวหมดเลย
โอ้โหหน้าเบลอเลย
เติมน้ำมัน
น้องมือฉันนะ
เติมน้ำมัน
เมื่อกี้น้ำมันแค่จะหมด
โอ้โห โมมาเติมน้ำมัน
โอเคครับ
ระวังรถครับระวังรถ
หนูเติม หนูเติมเบอร์หมื่น
อ่าฮะ
เดี๋ยวขอเติมยี่สิบร้อยดีกว่า
มานะโม อ่ามาเติมยี่สิบพอ
โอเค
พี่
ไป ดูรถกันด้วย
ใช่
ดูกันเองด้วยอ่าอ่า
มีอุปสรรครถด้วย
ไอ้อ้วนหนีไปแล้วน่ะ
มีอุปสรรคเฮ้ยรถพี่เลยเฮ้ยใส่ควรไม่ได้ โอ้โห รถน้ำมันหมด
เร็วสิรีบกลับมาจะได้ชนะไอ้อ้วน เร็ว
เฮ้ย
เร็ว เร็ว เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่
<laughs> ไอ้อ้วนแพ้แล้ว มา เป็นไรอะ
น้องขี้โกงอ่ะ
เอาก็เมื่อกี้นี้หนูยังขี้โกงน้องเลย หนูออกตัวก่อนน้องอะไม่ให้น้องไม่รอน้องอะหนูก็ไปชนะน้องตรงนู้นไง แล้วน้องมาฝั่งนี้น้องก็ชนะหนูไงผัดกันชนะเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเออหนูถีบน้องวิ่งตามรถเนี่ย <laughs> โมชนะฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะ เย้ไอ้อ้วนเป็นฝ่าย
ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายแพ้
เอาก็เสมอกันแล้วอะงี่เง่าและแพ้แล้วงี่เง่าเนี่ย
น้องขี้โกง
ก็ตัวเองขี้โกงน้องก่อน
น้องออกไปทางมาแล้วก็วนมา
อ่า เอาก็เมื่อกี้นี้หนูออกไปไง หนูออกไปก่อนน้องหนูยังไม่รอน้องเลยอ้าวอ้าวทีนี้มาจอดให้เสมอกัน อ่าดูซิใครจะชนะเอาเร็ว จอดให้เท่ากัน รอน้องด้วย โมไปทับ ไปจอดให้เท่ากันไหนนะเห็นไหมเตรียมจะหนีน้องละอย่าเพิ่งไปเซ่โมจอดก่อนอ้าวหนึ่งสองสามไปเร็วเร็ว
วนวิ่งไม่ถึง
อ่าอ่าเอาใหม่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 
วนกลับมา
กลับมาใหม่น้องเสียหลักเมื่อกี้นี้
น้องน้องยังไปแออยู่
วัน
อะไร <laughs> โอ้ยไอ้สองคนนี้งี่เง่าเหมือนกันว่ะ
พี่วันแม่ให้หนูออกด้วย
หืม ก็ออกแล้วไงนู่นไปเอาจักรยานคันน้อยมาขี่ไป
ไม่เอามันขี่มันขี่ไม่ง่าย
ขี่เป็นเปล่า มันขี่ไม่ง่าย
มันขี่ง่ายแค่เขียนไป
น้องขี่ไม่เป็นใช่ไหม
น้องมา
เอาไป
ไปไป
เอ้ยระวังระวังระวัง <laughs>
อีกรอบ
ไอ้อ้วนเดี๋ยวหมาก็กัดหรอกมาจอด
แล้ว
ไอ้ถึกเอ้ย
ยังต้องเท้า.